มัสมนกาโลอายัมพระปันตาขอบารมีเลขสามตัวนี้ซึ่งเป็นเลขของบ้านแม่ตะเคียนนี้จงบังเกิด
อืมหกแปดหกแล้วมีจงอาง
มันเป็นงูเจ้าที่
มีจงอาง
มันเป็นงูเจ้าที่กันคนที่ลบหลู่มันสิเห็น
งูตัวนี้อาจจะปรากฏวันที่ยี่สิบเก้า นาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรัตตมังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะตันตาจงบังเกิดอิทธิฤทธิ์วิญญาฤทธิ์ในทันตาธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะปันตาขอบารมีเปิดองค์เจ้าแม่ตะเคียนทองที่สถิตอยู่ณที่นี้ ธรรมัสสวนกาโลอะยัมพะปันตาขอบารมีเลขสามตัวนี้ซึ่งเป็นเลขของบ้านแม่ตะเคียนนี้จงไปวันที่หนึ่งเมษายนขอบารมีเปิดเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวบนรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวล่างเหมือนกับวันที่สิบหกมีนาขอบารมีจงทรงโปรดด้วยเถิด
โทรหาช่างยัง
โอมลึลือลือลึ
อ๋อ
สามเลยนะ
เออปิ๊กมันโทรมาถาม
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด บ้านเลขที่ของ
เขาย่างปลายัง
ได้บ้านเลขที่เด้อบ้านเลขที่สามตัวเนี่ย
เขาไปเลยเด้อย่างปลายัง
ปู่เปิดบ้านเลขที่ให้แม่ตะเคียนเป็นวัน ดีวันสวย
ย่างปลานิลด้วยเด้อย่างปลานิลก่อน
ไปดู สาธุสาธุเด้อ
นี่นะ
บารมีของปู่
คนตามหนูเยอะ
ปู่ฤาษีแสงธรรมมุนี
เขาไม่ถูก
ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยววันนี้คนก็ตามหนูเยอะ หนูเจ้าแม่หวยนะ เจ้าแม่หวยแห่งบ้านนี้ ใครใครก็ต้องตามหนู แต่ที่น้องไม่ถูก
แปด
ช่อง
แปดกับหกหรืออะไรนั่นน่ะ ถอยออกมาไกลๆเลขแปดเข้าไปใกล้เลขหก
ช่อง อื
อ่านั่นนั่นนั่น
ม
เลขเบอร์เปิดฟ้า
โดยมากเลขเลขท่านจะเป็นแบบนั้นแหละ
พอดีก็
แต่
ตรงกันกับเลขตัวนี้
แต่เลขนี้ มันแปดนี้ปึ๊บ
มีสายยานของแม่ตะเคียน นะปู่ก็ได้สัมผัส เขาทั้งสอง ก็เป็นจริง เพราะตระกูลเนี้ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาจนถึงลูกหลานเขาก็มีสายยานเทพอยู่ แล้วการที่ว่าปู่ได้ฟังทีแรก ฤาษีก็ มาที่นี่ ตามที่ว่าเขาเชิญ แล้วก็มีจริงๆ แล้วฤาษีก็ยังได้มองไปไกลว่า เมื่อก่อนนั้นเป็นหนองน้ำคูน้ำไหมก็ได้รับการยืนยันจากเจ้าของที่ลูกสาวและแม่บอกใช่เมื่อก่อนนั้นเป็นหนองน้ำมันจะทะลุออกไปถึงนู่นวัดป่าสะทองใช่ไหม
จ้ะไปได้ไปถึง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 
อ่าไปได้ ก็ขอกราบเรียน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านที่มีบารมีในการชมก็ดีหรือสิต้องขออภัยถ้าพูดผิดไปคือท่านจะมีอยู่สองพระองค์ คือสายยานนาคีกับสายยานแม่ตะเคียน ตรงนี้ถ้าฤาษีจะยืนยันได้ต้องนำท่านขึ้นมาก่อน ฤาษีจะยืนยันว่าที่สถิตเขาจะมีอยู่สองภพ ภพของแม่ตะเคียนก็คือที่สังขารของท่าน ภพของนาคีก็คือตรงนี้บริเวณนี้ยาวไปถึงแรงมุด มันจะเป็นวังบาดาลของท่าน ตามที่ว่าท่านได้บอกมา แล้วก็เจอและวันเวลาเขาก็มาถามฤาษีในการบวงสรวงทำพิธีขุด ก็เพิ่งได้รู้ว่า ท่านสองพระองค์อ่ะเขาอยู่ด้วยกัน ก็มีแม่ตะเคียน แล้วก็พญานาคี ท่านก็จะลงทางเนี้ย มันจะมีร่องรอยของการที่ว่าท่านเดินทางเข้าออก แต่ทีนี้พอดีมันเย็นจริงๆแล้วปู่กะจะพาดู แต่วันที่ยี่สิบเก้ายังเห็น
เขาถิ่มแห้ง
นะงูตัวนี้อาจจะปรากฏวันที่ยี่สิบเก้า งูจงอางตัวนี้นะ
ค่ะ
ตามที่ว่าปู่เดินแล้วพอดีเขาพูดปู่ก็ทำจิตไปหา อาจจะใกล้ๆสี่โมงเช้า เมื่อพระสงฆ์สวดอะไรสวดทำพิธีอะไรปุ๊บอาจจะมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องหนี
ถ้าเขามาแล้วเขามามารับบุญ
ใช่
ด้วยมาเอาโมอนุโม
เพราะเขามาเนี่ยพอพระเริ่มสวดเขาจะชูหัวละแต่ไม่พลาดจะขึ้นอยู่ตรงนู้นแล้วเขาก็จะลงไปพวกเราตามไปดูก็ไม่เจอละ
อนุโมทนา